ตลอดระยะเวลา สี่ห้า ปีที่ผ่านมา ผลิตภัณฑ์ OperationBIM ของเรา ได้มีโอกาสช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ป่วยมะเร็ง ในลักษณะที่เราเรียกว่าเพิ่มชีวิตให้กับเวลา เพิ่มเวลาให้กับชีวิตและเนรมิตชีวิตให้ใหม่นะ เอ่อ เราไม่สามารถพูดว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทำให้เขาหายจากอาการมะเร็งได้เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารนะครับถ้าพูดอย่างนั้นทางระเบียบอย.ก็บอกว่ามันผิดนะฮะเพราะอาหารก็ได้แต่ทำให้แข็งแรงนะทำให้อิ่มทำให้แข็งแรง แต่ที่ผ่านมาเรามีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ชี้ชัด ว่าผลิตภัณฑ์เราทำได้เช่นนั้นจริงๆโดยเฉพาะยิ่งเมื่อเรามีผลการวิจัย จากการที่เราให้ผู้ ผู้ที่ต้องการเป็นอาสาสมัครใช้แคปซูลผลิตภัณฑ์ OperationBIM วันละสี่แคปซูล ต่อเนื่องเป็นเวลาสิบห้าวัน แล้วก็มีการเจาะเลือดเม็ดเลือดขาวออกมาเราก็พบว่ามีการสร้างเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด และ T regulator ที่แตกต่างไปจากเดิมโดยเฉพาะยิ่งมีการเพิ่ม ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด นะฮะอย่างชัดเจน ไอ ที เอช หนึ่ง ก็เพิ่มขึ้นสองเท่า ที เอช สิบเจ็ด ก็เพิ่มขึ้นถึงห้าเท่าในระยะเวลาสิบห้าวันของการสี่กินสี่แคปซูลต่อวัน การเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง ก็เป็นการยืนยันว่า ตัวที่ทำให้ มะเร็งทำให้เม็ดเลือดขาว ที่เพิ่มความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นสองเท่า ในขณะเดียวกันตัว ที เอช สิบเจ็ด เองก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะเป็นเม็ดขาวอีกตัวหนึ่งซึ่งส่งสื่อสัญญาณกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวนักฆ่าจัดการกับสิ่งแปลกปลอมได้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นมาก ที เอช สิบเจ็ด นี้เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่น่าสนใจมากๆเพราะตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า เป็นต้นมานะฮะได้มีคณะนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกโดยเฉพาะยิ่งในอเมริกาได้เมื่อมีการค้นพบ ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็พิสูจน์ว่ามันสามารถ ป้องกันและฆ่าเซลล์มะเร็งได้ครั้งหลังสุดครับได้มีความพยายามในการเพิ่ม ที เอช สิบเจ็ด ขึ้นมาโดยใช้เชื้อ เอช ไอ วี ที่เฉยใส่เข้าไปในกระแสเลือดที่ออกมาจากผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวหลังจากนั้นจึงได้ป้อน ที เอช สิบเจ็ด ที่เพาะขึ้นมาเพิ่มขึ้นนั้นนะเข้าไปในกระแสเลือดของผู้ป่วยมะเร็งรายนั้น ก็พบว่าผู้ป่วยมะเร็งที่เป็นมะเร็งผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยสองในสามรายอาการก็ดีขึ้นแต่ก่อนที่จะดีขึ้นนั้นนะเขาเกือบเสียชีวิตมาเกิดโคม่าตั้ง สองสาม รอบแล้วก็เข้าไปใน ไอ ซี ยู สาเหตุก็เนื่องจากว่าการใช้ ที เอช สิบเจ็ด วิธีนี้มันไม่ได้เป็นวิธีการที่มาตรฐานใส่มากเกินไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็รอดชีวิตแต่รายที่สามซึ่งใช้น้อยไปก็ไม่ได้หายแต่ก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแค่นั้นเองโดยสรุปแล้วก็คือว่า ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยเป็นเซลล์ที่อยู่ในอนาคตแน่นอนสำหรับการรักษามะเร็งนะครับถ้าใครก็ตามที่สามารถทำให้มันเข้าไปในร่างกายได้อย่างปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดแล้วก็คือผู้ที่นำผู้จะเป็นผู้นำในการดูผู้ป่วยมะเร็งแน่นอน ในประเทศไทยครับคณะนักวิจัย OperationBIM ของเราเนี่ย เราได้ให้ผู้ป่วยใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาเป็นปริยาต่อเนื่องห้าปีสดๆนะครับแล้วทุกรายส่วนใหญ่ก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างที่บอกก็คือว่าเพิ่มชีวิตให้กับเวลาเพิ่มเวลากับชีวิตและเนรมิตชีวิตใหม่ สรุปก็คือจากการที่เราเพิ่ม ที เอช สิบเจ็ด มากขึ้นนั่นเองแล้วเพิ่มขึ้นจากอะไรครับจากการรับประทานแคปซูลที่ทำเราทำมาจาก งาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกและมังคุด พืชทั้งห้าเนี่ยเราทราบดีว่ามีสารบางชนิดบางตัวซึ่งสามารถมีผลต่อระบบภูมิต้านทานของร่างกายเราก็สกัดสารเหล่านั้นออกมาแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพโดยการ เสริมกันโดยการเสริมประสิทธิภาพให้สารเหล่านี้เสริมฤทธิ์กันในลักษณะที่ฝรั่งเรียกว่า synergism มันก็เพิ่มประสิทธิเสริมประสิทธิภาพในการปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้หลายเท่านะฮะจึงเป็นวิธีการที่เพิ่ม ที เอช สิบเจ็ด ในร่างกายที่ทรงประสิทธิภาพปลอดภัยที่สุดในขณะนี้ครับ และตรงนี้เองครับ เราก็คิดว่า เมื่อเรารู้ถึงกลไกในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งชัดเจนแล้วว่ามันเกิดขึ้นจาก ที เอช สิบเจ็ด เราก็คิดว่างานของเราเสร็จจบแล้วนะครับเตรียมที่จะพักผ่อนแล้วครับ แต่พอการศึกษาของเราเจาะลึกต่อไปเรื่อยๆเกี่ยวกับ ที เอช สิบเจ็ด เราก็พบว่า มันมีอะไรที่มันมากกว่านั้นนะครับ ก็มีการทดสอบผู้ป่วย โรคเอดส์นะครับ ที่เขาเจาะเลือดออกมาผู้ป่วยโรคเอดส์ก็เป็นที่เราเป็นที่ทราบดีกันว่ามันเป็นผู้ที่มีเชื้อมีเซลล์ ซี ดี โฟร์ น้อยนะฮะคือมีเซลล์ภูมิต้านทานในร่างกายเนี่ยมันน้อยแล้วโอกาสติดเชื้อฉวยโอกาสก็มีมากแล้วก็ตายจากโรคฉวยโอกาสนะครับ ซี ดี โฟร์ เมื่อมีน้อยๆในผู้ป่วยโรคเอดส์นะฮะวิธีการรักษาก็คือต้องพยายามเพิ่มขึ้นมานะครับโอเค ซี ดี โฟร์ ที่น้อยลงไปเนี่ยก็มีการศึกษาดูต่อไปแล้วว่า ซี ดี โฟร์ เนี่ยประกอบด้วย ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ Treg ตัวที่มันลดไปมากที่สุดในกลุ่มผู้ป่วยเอดส์คือ ที เอช สิบเจ็ด มันอะไรกันเนี่ย นะนี่คือสิ่งที่เพิ่งพบในปีสองปีนี้ ที เอช สิบเจ็ด อีกแล้วนะครับ ที เอช สิบเจ็ด เป็นตัวที่หายไปที่พร่องไปในผู้ป่วย โรคเอดส์ แล้วอะไรครับเราสามารถสร้าง ที เอช สิบเจ็ด ได้ไหมครับ ใช่ไหมครับสร้างได้อย่างปลอดภัยด้วยครับโดยการกินอาหารเสริมธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนเพราะถ้าหากว่าเมื่อทราบดังนี้แล้วเราไม่ต่อยอดความรู้ของเราเข้าไปครอบคลุมถึงการดูแลผู้ป่วยเอดส์ ถือว่า เป็นบาปครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเราจึงต้องมีความจำเป็นพักไม่ได้แล้วต้องทำต่อครับนะครับ แล้วเราก็หวังว่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งครับ เราจะสามารถพูดว่าผลิตภัณฑ์ OperationBIM ของเราเพิ่มชีวิตให้กับเวลา เพิ่มเวลาให้กับชีวิตและเนรมิตชีวิตใหม่แต่คราวนี้ไม่ใช่กับผู้ป่วยมะเร็งแต่เป็นผู้ป่วยเอดส์ครับ